สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน เก้า ปีเถาะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้น ยูทูบเบอร์หญิงแถวหน้ากับ ยูทูบเบอร์ชายเชื้อสายเกาหลีแถวหน้าเช่นกันนะครับ ฝ่ายหญิงอยู่ในสถานภาพโสด ด้วยเพิ่งเลิกลากับนักร้องนักแสดงหนุ่มมาดตี๋มาเมื่อไม่นานนะครับ คู่นี้จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณเบส รักวนีคำสิงห์กับซิมคิวเทหรือคิวเทโอปป้านั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติ ความเป็นมากันคร่าวๆของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ซิมคิวเทหรือที่เรารู้จักกันในชื่อคิวเทโอปป้านะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าสี่สอง นะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี คุณพ่อคุณแม่เป็นบาทหลวงชาวเกาหลีจ้าเกาหลีใต้นะครับ คิวเทเกิดและเติบโตที่เมืองไทย มีพี่น้อง สาม คนนะครับ โดยมีน้องสาวอีก สอง คนนะครับ คิวเทโอปป้าเดิมชื่อของเขามีชื่อว่าคิวเททีวี คลิปแจ้งเกิดคือเกาหลีดูหนังผีไทยคนเดียวนะครับ เคยได้รับ ให้เป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงรางวัล Thailand Social Awards สองพันยี่สิบ นะครับ ปัจจุบันช่อง YouTube ของเขามีผู้ติดตามมากกว่า แปดจุดสี่ ล้านคนเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรื่องราวของเขาถือเป็นแบบอย่าง หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะครับ จากเด็กน้อยขี้อายสู่การเป็น ยูทูบเบอร์แถวหน้าในปัจจุบันนะครับ คุณเบสรักวนีคำสิงห์ทายาทนักชกเหรียญทองโอลิมปิกเจ้าของสโลแกนไม่ได้โม้นะครับ คุณสมรักคำสิงห์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าสี่สาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ มีพี่น้องสองคนในครอบครัวโดยมีน้องชาย อีกหนึ่งคนนะครับ เคยผ่านการเข้ารอบ ห้าสิบ คนสุดท้ายในเวที Miss Teen Thailand สองพันสิบหก นะครับ สมัยเรียน ที่โรงเรียนสตรีวิทยา สอง นั้น เป็นนักกิจกรรมตัวยงเลยทีเดียวนะครับ ช่อง YouTube ชื่อคำคำสิง Family Channel ของคุณเบสรักวนีนั้น ทำช่องมาตั้งแต่อยู่ชั้นม หก นะครับ มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าจุดหนึ่ง ล้าน คนในปัจจุบันนะครับ เพิ่งประกาศนะความเป็นโสดหลังจากที่เลิกลากับแฟนหนุ่ม นักร้องนักแสดงมาดตี๋นะครับ ตรงตรงเดอะสตาร์ ในช่วงต้นเดือน สองพันห้าร้อย ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ มาดูไทม์ไลน์ความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับปกติก็มีความสนิทสนมกันมากเป็นทุนเดินอยู่แล้วนะครับสำหรับคิวเทโอป้ากับเบสรักวนีคำสิงห์ และในตอนที่ทั้งคู่ตอนนี้นะครับทั้งคู่ก็มีสถานะโสดสนิทด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะครับงานนี้เลยถูกแฟนๆจับจิ้นกันหนักมากนะครับ ถึงขั้นเชียร์ให้เป็นคู่จริงเพราะฝ่ายชายสายเปย์ซื้อของให้ไม่น้อยเลยนะครับเพราะซื้อข้าวของทีวีเครื่องใหม่แทนที่หายไปจากห้องนอนของเบสด้วยนะครับในระหว่างทำคอนเทนต์ร่วมกัน ผู้สื่อข่าวถาม ว่าเคยรู้เรื่องชีวิตความรักของเพื่อนก่อนหน้านี้ไหมคิวเทตอบว่ารู้ครับแต่ว่าผมรู้ไม่ทั้งหมดเบสเป็นคนไม่ค่อยเล่าเรื่องลบๆให้คนอื่นฟังเพราะเขากลัวคนอื่นจะเครียดตามนะครับหลายคนจิ้นเราสองคนเพราะเราเองก็ดูแลเบสดีเชียร์ให้เป็นแฟนกัน จริงๆไม่ได้ จีบครับเป็นเพื่อนกันสถานะไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็เหมือนเดิมทุกอย่างในคอมเมนต์ผมเห็นบ่อยๆมากเลยในช่วงนี้นะครับอาจเป็นเพราะผมโสดด้วย หลังๆไม่ค่อยได้ถ่ายกับสาวๆก็มีแค่เบสมาถ่ายด้วยกันนะครับ แต่เป็นเพื่อนผู้หญิงที่มีความกวนๆนะครับเล่นกันแบบเพื่อนสนิทผม เลยมองว่าหลายคนก็เลยจิ้นก็เชียร์ ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าเขาตรงสเปคเราไหมคิวเทตอบว่าผมชอบคน positive นะครับ positive นี่แปลว่าคิดบวกนะครับหลายคน ก็คอมเมนต์ว่าเบสไงหัวเราะนะครับผมก็ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องแฟนอะไรขนาดนั้นนะครับชีวิตผมทุก อย่างค่อยๆลงตัวครับแล้วก็มีงานหลายอย่างที่ต้องทำณตอนนี้ คิวเทหยอดท้าย ไว้อีกว่าถามน้องเบสดีกว่าว่าเขาโอเคหรือเปล่านะครับ เมื่อฟังฟังดูแล้วสองคนนี้ก็รู้สึกเอ๊ะอะไรยังไงตะมุตะมิงุนงุนงงงอะไรงานนี้นะครับ ต้องขอบอกว่า คิวเทหลงทางไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า อย่าหลงรักเธอก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู จากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับ คุณเบสรักวนีคำสิงห์เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าสี่สามนะครับเดี๋ยวขอไปนะยี่สิบแปดนะครับพฤษภาคมสองห้าสี่สามตรงกับวันอาทิตย์แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนหกปีมะโรงอายุปัจจุบันคือยี่สิบสามปีสองเดือนกับสามสิบวันย่างยี่สิบสี่นะครับ ซิมคิวเทเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองห้าสี่สองนะครับตรงกับวันอังคารขึ้นสามเอ่อขึ้นสิบค่ำเดือนสามปีขานอายุปัจจุบันคือยี่สิบสี่ปีเจ็ดเดือนกับหนึ่งวันย่างยี่สิบห้าปีนะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันเรื่องความรัก และความเป็นคู่ครองกันเลยละกันเรื่องความรักนะครับคุณเบสดาวศุกร์เป็นกาลกินีในทางทักษา รักกับใครไม่ค่อยสมหวังนะครับเรื่องความรักของคิวเทผิดหวังบ้างสมหวังบ้างนะครับด้วยดาวศุกร์ไปกระทบเคหังในอังควิชาและดาวศุกร์ไปกระทบหมาอุบาทในอังควิชาด้วยเช่นเดียวกันนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุนะครับ คุณเบสค่อนข้างมีปัญหาพันธุไปกระทบหินะไปกระทบวินาศในอังควิชานะครับ คิวเทดีเสียพอๆกันข้อดีคือพันธุไปกระทบสิบแปดมหาจักรพรรดิส่วนข้อเสียคือพันธุไปกระทบมหาอุบาทในอังควิชาครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะคุณเบสจุดนี้ถือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เช่นกันนะครับด้วยเป็นดาวที่เป็นดาวบาปเคราะห์คุณคิวเทนั้นจุดนี้ถือว่าไม่สมบูรณ์ด้วยลาภะนั้นไปกระทบมหาอุบาทนะครับความเป็นคู่ครองปัตตานิคุณเบสถือว่าไม่ค่อยดีนักนะครับมีความเสียหายหลายจุด จุดที่หนึ่งนะครับปัตตานิเป็นอุตสาหะในทางทักษะจะมีปัญหาเรื่องร้อนใจเกี่ยวกับคู่ครองเพศตรงข้าม จุดที่สองปัตตานิไปกระทบมรณะหมายถึงความเสียหายเรื่องของความเป็นคู่ครองและการหย่าร้างโดยง่าย จุดที่สามพจน์ที่เป็นปัตตนิไปกระทบราหูมีความไม่สมบูรณ์หรือความอึมครึมความไม่โปร่งใสในเรื่องของการเป็นคู่ครองนะครับจุดที่สี่พวกปีขานปีมะโรงนะครับมักจะมีปัญหาเรื่องคู่โดยตรงคุณเบสนั้นเป็นคนปีมะโรงนะครับเรื่องคู่ครองอาจจะมีหลายคนนะครับท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกัน ความเป็นคู่ของคุณเบสนั้นหากได้คู่คนต่างชาติความเสียหายจะลดลง ด้วยปัตตนิไปกระทบมรณะและไม่ควรเป็นทางการคือไม่จดทะเบียนสมรสเป็นดีที่สุดนะครับคิวเทจุดนี้ถือว่าความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยปัตตนิเป็นกาลกินีในทางทักษะโอกาสหย่าร้างก็สูงมากนะครับดวงชะตาแบบนี้ ก็ไม่ควรให้เป็นทางการหรือไม่จดทะเบียนสมรสเป็นดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับในดวงชะตาของคุณเบสรักวนีคำสิงห์ช่วงอายุยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่เนี่ย คือราพฤษภาหกหกถึงพฤษภาหกเจ็ดเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามที่จะเข้ามาในชีวิตมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยปัตตนิเป็นสีในทางทักษาและพระริยังในอังควิชาเป็นมนตรีนะครับในดวงชะตาของคุณคิวเทยุคอายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าเนี่ยคือราวมกราหกหกถึงมกราหกเจ็ดอาจมีคนรู้ใจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันด้วยพระริยังเป็นสีในทางทักษา เดี๋ยวเรามาสมพุ่งคู่กันนะครับคุณเบสเกิดวันอาทิตย์คุณคิวเทเกิดวันอังคารในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ศัตรู คู่ศัตรูหมายถึงตัดทอนดวงชะตาให้ต่ำลงนะครับจุดนี้ถือว่าไม่ดีเดือนเกิดคุณเบสมีดาวศุกร์นะครับกลุ่มนะครับคุณคุณเทมีดาวอังคารกลุ่มในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่มิตรคู่มิตรแปลว่าส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันนะครับ ความมั่นคงครอบครัวคุณเคียวเทมีภาษีดีกว่าคุณเบสครับความมั่นคงคู่ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันปัญหาอยู่ที่ความเป็นคู่ครอง มีความเสียหายด้วยกันทั้งสองคนนะครับในดวงชะตาของคุณเบสมีโอกาสมีคู่มากกว่าหนึ่งคนนะครับคุณคิวเทก็มีโอกาสหย่าร้างสูงถือ ถือว่าจุดนี้มีความเสียหายด้วยกันทั้งสองคนนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็พอจะสรุปได้ว่าคู่วันเกิดนั้น ไม่ดีแต่คู่เดือนเกิดนั้นดีมากนะครับความมั่นคงคู่ความมั่นคงครอบครัวความเป็นคู่ครอง มีปัญหาของทั้งสองคนเลยนะครับช่วงอายุจรของทั้งสองคนคุณเบสช่วงอายุยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่คุณคิวเทอายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าโอกาสที่ทั้งสองคนจะเกิดอาการปิ๊งปังกันก็เป็นไปได้นะครับคู่นี้ถ้าท่านผู้ชมถามว่าเป็นคู่จิ้นดีไหมอันนี้ก็ต้องขอตอบว่าดีนะครับ ถ้าถามต่อไปว่า คู่นี้เป็นคู่จริงดีไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าไม่ดีนะครับคู่นี้ถ้าจิ้นกันไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะทำให้ เอฟ ซี ของทั้งสองท่านมีความสุขด้วยลักษณะเคมีนั้นเข้ากันเข้ากันนะครับปัญหาจะไปอยู่ที่หากทั้งสองคนตกลงปรงใจเป็นแฟนกันความรักของทั้งสองคน ก็จะจบลงต่อจากนั้นอีกไม่นานนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคน ให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการเรียนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับคือหนึ่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือ เพื่อโดยธาตุของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้าน กดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็มันสักใกล้กันถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสองร้อยห้าสิบคู่เลือกชมเลือกคู่ที่ชอบตามอัธยาศัยเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ